ไปดูกันที่เรื่องของราคาน้ำมันกันบ้างนะคะ เพราะว่ามีการปรับตัวกันขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ทั้งเวสเทซัสแล้วก็รวมถึงเบรนท์ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูการทิศทางจะเป็นอย่างไรนะคะ กับคุณพรพิมานศรีสัตบุตรนะคะ ฝ่ายวิเคราะห์และวางแผนจากบมจ.ไทยออยล์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณอรดา สวัสดีคุณสลิลาทิพย์ค่ะ
ค่ะ เรื่องของราคาน้ำมันมีการปรับขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็เมื่อคืนนี้นะคะ ก็ถือว่าปรับเพิ่มขึ้นทั้งทั้งสองตลาดนะคะ ทั้งเวสเท็กซัสเองที่เมื่อคืนนี้ปรับเพิ่มขึ้นหนึ่งเหรียญกับอีกเจ็ดเซนต์นะคะ
ค่ะ
ก็มาปิดอยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญนะคะ กับยี่สิบหกเซนต์ค่ะ ส่วนทางด้านเบรนท์ก็ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันนะคะ แต่ว่าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะสี่เซนต์ค่ะ ปิดอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดเหรียญกับอีกสามเซนต์นะคะ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยที่
อืม
ดับเบิลยู ที ไอ เพิ่มขึ้นเยอะเป็นหนึ่งเหรียญเนี่ยนะคะ ก็มาจากทางด้านของตัวเลขการรายงานจากทางด้านสำนักสารสนเทศด้านพลังงานสหรัฐนะคะ ที่เขารายงานปริมาณน้ำมันคงคลังนะคะ ที่คุชชิงโอคลาโฮมา เมื่อคืนนี้เนี่ยถือว่าปรับลดลง หนึ่งจุดสาม ล้านบาร์เรลนะคะ ซึ่งมากกว่าที่มีการคาดการไว้ คือตอนแรกก็คาดไปว่าจะปรับลดลง แต่ว่ามองไว้ว่าจะลดลงประมาณหนึ่งล้านเท่านั้นนะคะ ซึ่งในจริงตัวนี้เนี่ยตัวเลขที่คุชชิงเนี่ยถือว่าปรับลดลงต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงต้นปีเลยก็ว่าได้ หมายถึงตั้งแต่ที่ ท่อ Keystone Pipeline เนี่ยเปิดใช้งานนะคะ ปริมาณน้ำมันที่คุชชิงเนี่ยก็ลดลงเรื่อยๆเลยค่ะ
อืมค่ะแล้วอย่างนี้นี่ทิศทางจากนี้ต่อไปยังไงคะคุณพรพิมานคะราคาน้ำมันจะจะกลับมาอยู่ในช่วงขาขึ้นจากนี้หรือว่าหรือว่ามันมีปัจจัยอย่างอื่นอีกบ้างไหมคะ
จริงๆในช่วงนี้นะคะ อย่างอย่างทางด้านของปัจจัยพื้นฐานเองความต้องการใช้น้ำมันโดยรวมเนี่ยเนื่องจากเป็นช่วงที่เข้าใกล้ปิดซ่อมบำรุงของโรงกลั่นหลายๆแห่ง
ค่ะ
เราก็ยังมองว่าความต้องการใช้เนี่ยน่าจะน้อยนะคะ โดยรวมแล้วก็น่าจะเป็นเทรนขาลงของราคาน้ำมันนะคะ แต่ว่าด้วยเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความไม่สงบในลิเบียเองนะคะ หรือว่าใน
อือฮึ
ไนจีเรียก็ตามที่มีการประกาศงดงดส่งออกน้ำมันนะคะ ก็ยังทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นเป็นรายวันนะคะส่วนทางด้านประเด็นรัสเซียเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเมื่อคืนนี้เองก็มีผลกระทบในเชิงบวก
ค่ะ
หมายถึงว่าในเชิงที่ทำให้ราคาน้ำมันปรับเพิ่มขึ้นนะคะ
อือฮึ
เพราะว่า
ค่ะ
ดูเหมือนเขามีข่าวว่าสหรัฐกับทางสหภาพยุโรปเองเนี่ยตอนนี้เนี่ยกำลังพยายามหาข้อตกลงร่วมกันที่จะเพิ่มมาตรการแซงชั่นทางด้านรัสเซียก็
ค่ะ อือฮะ
ก็อาจจะทำให้ตอนนี้เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเขามีการหารือกันว่าจะทำยังไงให้สหภาพยุโรปเนี่ยตอนนี้ขึ้นกับพึ่งพิงน้ำมันหรือว่าแก๊สธรรมชาติจากรัสเซียน้อยลงก่อนนะคะ
ค่ะ
ก่อนที่จะดำเนินการใดๆที่รุนแรงไปมากกว่านี้
ค่ะ
ก็จริงๆโดยรวมเนี่ยก็มองว่าราคาน่าจะยังเป็นเทรนขาลงค่ะ แต่ว่าก็น่าจะผันผวนขึ้นลงได้ตามปัจจัยในรายวันนะคะ
อืมหมายถึงในในระยะสั้นปัจจัยต่างๆเข้ามามันเหมือนเป็นปัจจัยบวกหมายความว่าบวกกับราคาทำให้ราคาปรับในขาขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทรนด์ของน้ำมันน่าจะเป็นในขาลงใช่ไหมคะ
ในระยะสั้น ใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้น้ำมันสำเร็จรูปที่สิงคโปร์ล่ะคะไปในทิศทางเดียวกับราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกด้วยไหมคะ
ก็จริงๆเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะสำเร็จรูปในส่วนของดีเซลที่สิงคโปร์เนี่ยถือว่าปรับเพิ่มขึ้นนะคะก็ขึ้นอยู่ประมาณสามสิบสี่เซนต์ค่ะปิดไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเหรียญกับอีกเจ็ดสิบแปดเซนต์นะคะแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าถ้าดูในส่วนของเบนซินก็จะเห็นว่ายังทรงๆนะคะลดลงเล็กน้อยประมาณสองเซนต์ก็ปิดที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเหรียญกับอีกสี่สิบแปดเซนต์นะคะซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยโดยรวมแล้วนะคะภาพรวมสำหรับตลาดสิงคโปร์เนี่ยจริงๆเราก็ยังมองว่า อุปทานในตอนนี้เนี่ยยังคงมีอยู่เพียงพอนะคะแต่ว่าถ้าเลยไปจนถึงเดือนเมษายนพฤษภาแล้วเนี่ยอาจจะตึงตัวมากขึ้นเพราะว่าโรงกลั่นเอเชียเองก็ปิดซ่อมบำรุงกันเยอะเหมือนกันค่ะ
ค่ะ และค่าการตลาดบ้านเราล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ส่วนค่าการตลาดในส่วนของกลุ่มเบนซินนะคะก็จะเห็นว่าจริงๆล่าสุดก็อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสองเหรียญแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเราดูในส่วนของค่าการตลาดสำหรับดีเซลก็จะเห็นว่าค่อนข้างต่ำนะคะตอนนี้ต่ำกว่าหนึ่งเหรียญด้วยซ้ำนะคะก็อาจจะต้องจับตาการประชุมของกมง.วันนี้นะคะที่เขาจะประชุมกันก็น่าจะมีการลดเก็บเงินกองทุนสำหรับน้ำมันดีเซลค่ะก็รัฐบาลน่าจะใช้นโยบายในส่วนของเงินกองทุนเนี่ยเข้ามาช่วยบริหารจัดการในเรื่องของค่าการตลาดค่ะ
ค่ะ ถ้าผลการประชุมออกมาปรากฏว่ามีการลดเนี่ยนะคะ จะส่งผลยังไงต่อราคาหน้าปั๊มด้วยไหมคะ
คาดว่าจะไม่ส่งผลนะคะเพราะว่าในส่วนของการลดเนี่ยจะเป็นการลดเก็บเงินกองทุนสำหรับดีเซลนะคะก็อาจจะทำให้ราคาค่าการตลาดสำหรับกลุ่มดีเซลเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นแต่ว่าอย่างไรแล้วเนี่ยในส่วนของหน้าปั๊มดีเซลก็ยังคงที่
ค่ะ อืม
สิบเก้าบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักนะคะ ก็จริงๆก็เป็นปัจจัยเดิมๆ ซึ่งในระยะสั้นเนี่ยแน่นอนค่ะ ก็มีปัจจัยที่หนุนทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับขึ้นไปได้ แต่ว่าในระยะกลางเนี่ยทางด้านของคุณพรพิมานจากไทยออยล์ก็มองว่าจริงๆแล้วน่าจะเป็นขาลงสำหรับ
อืม
ราคาน้ำมันก็เลยยื้อกันอยู่อย่างเงี้ยคุณนิ้นก็คือมีความผันผวนบวกลบหนึ่งเหรียญบ้างนะคะห้าสิบเซนต์กันบ้างอย่างที่เราเห็นในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ